สวัสดีครับผมร้าน BR Skirt นะครับ วันนี้เราพามาชมฮอนเอ่อโตโยต้านะครับ เป็นตัว Yaris Hatchback นะครับ โฉมล่าสุด สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม อันนี้ลูกค้าเป็นรุ่นรองท็อปนะครับ รุ่นสปอร์ต มาใส่สเกิร์ตรอบคันนะครับ เป็นรุ่น Drive หกสิบแปด นะครับ ครับคันนี้สีดำนะครับ ตัดแดงนี่ดูขึ้นสุดๆครับผม ครับดูสเกิร์ตด้านหน้านะครับ ทำสีดำตามรถตัดดำด้านนะครับ แล้วมีคาดแดงแบบนี้นะครับ สวยงามลงตัวนะครับ ตัวนี้รุ่นสปอร์ตนะครับ มีสเกิร์ตข้างมาแล้วกับสเกิร์ตหลังติดรถมาแล้วนะครับ แต่เราติดตั้งได้โดยที่ไม่ต้องถอดชิ้นส่วนเดิมนะครับ นี่สเกิร์ตข้างนะครับ ติดทับชิ้นเดิมได้เลยนะครับ ไม่มีการถอดชิ้นส่วนใดๆนะครับ อันนี้เป็นชุด ห้า ชิ้นนะครับ มีสปอยเลอร์ด้วยครับ เรามาชมด้านหลังกันก่อนนะครับ ด้านหลังคันนี้ท่อคู่นะครับ ติดทับสเกิร์ตเดิมได้เลยนะครับ ไม่ต้องถอดสเกิร์ตเดิมจากรถ ถ้าลองดูนะครับใกล้ๆอ่ะตัวนี้นะครับ จะเป็นสเกิร์ตเดิมจากรถนะครับ แล้วสเกิร์ตของเราจะมาต่อข้างล่างตรงนี้นะฮะ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ สเกิร์ตเรานะครับที่มาต่อ ก็คือติดตั้งทับสเกิร์ตเดิมตัวนี้ได้เลยจากโรงงานนะครับ ไม่ต้องถอดนะครับ ดีไซน์มาได้สวยงามลงตัวนะครับผม ดูดีมากๆนะครับ และที่สำคัญไม่ต้องถอดชิ้นส่วนเดิมนะครับ ดูตรงนี้เป็นสปอยเลอร์นะครับ แบบยกสูง Drive หกสิบแปดนะครับ ติดตั้งโดยไม่ต้องเจาะตัวรถเลยนะครับ สวนทับได้เลย ยกสูงแบบนี้นะครับ ครับสวยงามนะครับ แบบนี้เลยลูกค้าอยากทักอยากแต่งแบบนี้ ทักมาที่ร้าน BR Skirt ได้เลยนะครับ จัดให้สวยๆนะครับ มาหน้าร้านติดตั้งฟรีนะครับ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดเราส่งสินค้าให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ ครับ วันนี้เราก็ไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันครับ สวัสดีครับ